โอเค เดี๋ยวเรามาสาธิตการทำอิฐบล็อกช่องลม ด้วยซุปเปอร์ลีนลายใหม่เนาะ นี่เราตวงปูนกับทราย เราใช้ทราย1:3มันเป็นทรายหน้าฝนเนาะก็จะเปียกๆน้ำหน่อย พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะเราสังเกตได้ว่า ไม่มี เม็ดทรายนะ ขึ้นมานะคะไม่มีเม็ดทรายแล้วเราก็จะ ดูว่าความชื้น โอเคหรือยัง แห้งเกินไปกำแล้วยังเป็นผงๆอยู่ เราจะใส่น้ำนะคะ อันนี้เรื่องประสบการณ์สำคัญมากเลยเพราะว่าฤดูนี้เป็นฤดูฝนด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นทรายเราค่อนข้างเปียก ใส่น้ำโดยประมาณนะคะ ถ้าเราผสมมากก็จะทิ้งเวลาให้น้ำซึมลงในปูนทรายที่ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ นานหน่อย แต่นี่กองเล็กๆ เราจะทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที ให้น้ำซึมลงไปในปูนกับทรายนะคะ เราจะไม่ผสมทันทีเนาะ เพราะว่าการผสมทันทีเนี่ยส่วนผสมที่โดนน้ำโดยตรงอะค่ะ มันจะเละ แล้วก็เปื้อนอุปกรณ์ แต่ถ้าเกิดใช้เป็นพวกเครื่องโม่เครื่องผสมเนี่ย สามารถผสมได้ทันทีเลยนะคะ แต่ถ้าการเป็นการผสมมือเนี่ย แนะนำให้ทิ้งไว้ ให้น้ำนะคะ ค่อยๆซึมลงไปในส่วนผสมที่เราผสมปูนทรายเข้ากันอย่างดีแล้ว โอเค เดี๋ยวอีก 5 นาทีเรามาผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนะคะ
Is connected successfully.
โอเค หลังจากที่เราทิ้งไว้ 5 นาทีแล้ว เราก็จะมาผสมปูนทรายให้เข้ากัน อย่างดีอีกรอบหนึ่ง อันนี้ใส่น้ำลงไปตรงกลางแล้วเนาะ โอเค เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดมันเป็นน้ำโดนน้ำโดยตรงเนี่ย มันจะแฉะๆมีริ้วน้ำแบบนี้ เนี่ยนะ อย่างเงี้ยแฉะเกินไปนะคะ แต่นี่มันจะมีส่วนที่ยังไม่โดนน้ำอยู่ เราก็ค่อยๆคลุกเคล้านะคะ ให้เขาเข้ากัน สังเกตว่าถ้าเกิดส่วนผสมเกาะกันเป็นก้อนแบบนี้ค่ะเนี่ยมันจะแฉะเกินไป นี่ค่ะเนี่ยแฉะเกินไปอาการแฉะเกินไปก็คือจะเป็นน้ำแบบนี้ นะคะปาดมาแล้วมีริ้วน้ำขึ้น นะคะ ถ้าแฉะเกินไปเราจะแก้โดยการใส่ผงปูนนะคะผงปูนเพิ่ม แต่ข้อดีของการแฉะเกินไปเนี่ยงานก็จะออกมาแข็งแกร่งดีนะคะ โอเค นี่ค่ะ ปั้นแล้วเกาะกันเป็นก้อนแบบนี้ ไม่แตกถือว่าใช้ได้ โอเค แล้วเราก็จะมา อัดลงใน ช่องลมกันนะคะ ให้เคี่ยวนะคะกล่องช่องลมให้เคี่ยวอยู่ด้านล่าง มี สลักล็อก วันนี้เราจะทำแผ่น ตัวไหนดี เป็น ขอบเรียบ ขอบเรียบ โอ้ว้าวขอบเรียบ นะคะ ทำตัวใหม่เนาะเราจะใช้ ที่มีบัวนะคะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม หมุนสลักล็อกหาปลานะ ให้แน่น ให้แน่นพอประมาณนะคะไม่ต้องแบบว่าแน่นจนกล่องมันบีบเข้ามานะคะ เพราะกล่องมันบีบเข้ามาเนี่ยมันก็จะแน่นเกินไป เวลาเราถอดชิ้นงานอาจจะเกิดการร้าวได้นะคะ เพราะว่าเหล็กเราไม่ได้ใช้เหล็กหนามาก เนื่องจากเราไม่อยากให้เวลาทำงาน แล้วก็เกิดความเมื่อยล้าง่ายนะคะ จากชิ้นงานที่หนักเกินไป โอเค อันนี้จะมีด้ามจับอยู่ด้านล่างนะคะ เรากลึงชิ้นงานเพื่อใส่ด้านจับในซูเปอร์ลีนนะ กลึงจากทางข้างล่างทางข้างบนให้ได้ทรงที่เราต้องการ นั้นราคาในส่วนของซูเปอร์ลีนเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าขึ้นรูปได้สวยงาม แล้วก็เหลี่ยมมุมเวลาเราทำชิ้นงานออกมาแล้วเนี่ยคมกริบสวยงาม โอเค จากนั้นเราก็จะวางกล่องนะคะ ลงไป เนี่ย จะเป็นช่องลมที่จะเกิดขึ้นหลังจากเราถอดชิ้นงานแล้ว เดี๋ยวมาชมกันค่ะ รอบแรกนะคะ เราจะใส่ส่วนผสม ใช้มือก็ได้นะคะ เกลี่ย เนี่ยมือเนี่ยดีที่สุดเลย จะบอกว่าเป็นบล็อกตำมือที่ใช้มือช่วยเยอะที่สุด นะคะ เกลี่ย เราใช้มือช่วยกดก็ได้ ลูกค้าจะใช้วิธี กระแทกช่วย หรือว่าใช้ ไม้ตำนะคะ ตำลงไปเลย นะ เน้นขอบมุมนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์เสริมที่เรา แถมไปให้ ถ้าลูกค้าใช้ไม่ถนัดมือ จะไปหาเพิ่มนะคะ หาอุปกรณ์อื่นๆมาเพิ่ม เพื่อให้เราทำงานได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็ใช้ถนัดมือขึ้น ก็ไม่ผิดนะคะ คือเบื้องต้นเนี่ยเรามีทำแถมไปให้ เป็นพื้นฐานเนาะ ใครที่มีไอเดียนะคะ การใช้งานที่ work แล้วก็ดีกว่าตรงนี้เนี่ย ก็สามารถ ประยุกต์ดัดแปลงใช้ เพื่อให้เราได้ชิ้นงานที่ดีที่สุดเนาะ นี่รอบสอง ใส่ลงไปรอบสองกันก็ได้ ใช้มือช่วยกดได้เลยนะคะ ไม่รู้ปูนทรายจะพอหรือเปล่า ผสมไม่มากซะด้วย คิดว่าผสมเป็นตัวอย่างอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำเยอะ อันนี้เราจำได้ว่าเหลี่ยมมุมของเราเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราก็อาจจะตบตรงริมๆใช้มือช่วยค่ะ เร็วที่สุดก็คือการใช้มือเนี่ยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือเป็นบล็อกตำมือเนาะ อาจจะไม่ได้เหมาะกับการใช้เครื่องจักรนะคะ ชิ้นงานที่ออกมาก็จะสวยงามคมนะคะ เกรงว่าส่วนผสมจะน้อยไปไหม ก็ เนี่ยเก็บขอบลง เนี่ยถ้าเกิดเรากดแล้วยังมีรอยบุ๋มลงไป ก็แสดงว่ายังไม่แน่น นะคะ เดี๋ยวเราจะ ใส่ส่วนผสม ที่เราผสมได้ในวันนี้ ลงไป นะ มีน้อยมีน้อยเนาะมีน้อย เดี๋ยวล้นออก น่าจะพอดีนะ บอกว่าเป๊ะมาก เป็นการสาธิตนะคะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ทำชำนาญแล้วจะทำได้คล่องแคล่วกว่านี้เยอะนะคะ อันนี้เป็นการสาธิตการใช้งาน ก็อาจจะมี ไม่ได้ ดั่งใจบ้างนะคะ โอเค ปาดให้เรียบนะคะ แล้วเราก็จะมาถอดชิ้นงานให้ดูกัน เราจะใช้ กระเบื้องถอดชิ้นงานเนาะ เพราะว่าแผ่นปลดมันต้องยกไปวางกับที่ นะคะ อุ้ย มันหลุดไปแล้ว เดี๋ยวนะ โอ้โห ความที่ กล่องเขา เป็นซูเปอร์ลีนนะคะ เขา หลุดออกง่ายมากเลย แค่เรายกคว่ำ มันก็หลุดออกไป นะคะ เลย เนี่ยค่ะ ได้ชิ้นงานแล้ว เนี่ยปกติมันต้องออกมาแบบนี้นะ แล้วก็ยกตัวนี้ออก คือซูเปอร์ลีนเนี่ยค่ะ ข้อดีของเขาคือ เขาจะเบาแล้วก็ได้เหลี่ยมมุมที่คมสวยงามนะคะ ตามต้นแบบเลย แล้วก็ ถอดแบบง่ายไม่ฝืดเหมือนตัวที่เป็นสแตนเลสหรือว่าเป็นกล่องเหล็กเนาะ เดี๋ยวให้ดูกล่องเหล็ก อย่างนี้นะ กล่องเหล็ก หรือว่า เป็นสแตนเลสแบบนี้ สแตนเลสก็เหมือนกัน ดึงง่ายเหมือนกันค่ะ แต่บางครั้งถ้าแน่นไปก็อาจจะต้องมีคลายหางปลา เนาะ เนี่ยก็จะมีไซส์สี่เหลี่ยมนะคะ เนี่ยเวลาดึงออก แต่ว่าเป็นซูเปอร์ลีนนี่บอกเลย ง่าย นะคะ ดังนั้นเราก็จะใช้ แม่เหล็ก แต่เวลาถอดชิ้นงาน นะคะ ในรุ่นนี้มีบัว แล้วก็แม่เหล็กเรายังสั้นอยู่ รุ่นใหม่เนี่ยเรา ทำแม่เหล็กกว้างๆแล้ว นะคะ กดสลักล็อก ถอด ตัวถังออก ง่ายๆแบบนี้เลย นะคะ ทำกันง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ ก็จะได้งานสวยๆ เหลี่ยมมุมคมๆ ตามต้นฉบับเลย นี่นะคะ เนี่ยเวลาใช้งานครั้งต่อไปเราก็จะทำความสะอาดหน้ามันหน่อย นะ แล้วก็หลังเลิกใช้งานนะคะ สำคัญมากๆเลย ต้องทำความสะอาด อุปกรณ์ทุกชิ้นนะคะ นะคะ นี่ก็ล้างเก็บเหมือนถ้วยเหมือนชามได้เลย สวยงามมากๆค่ะ เนาะ อันนี้ก็ เป็นตัวอย่างชิ้นงานนะคะ ที่ ทำให้ดูกัน โหมันถอดง่ายมากอ่ะ